มาดูความพร้อมในจังหวัดยะลาหลังจีนเปิดประเทศกันบ้างครับ โดยร้านยาสารพันยาจังหวัดยะลาพร้อมให้บริการหน้ากากเจลแอลกอฮอล์หลังจีนเปิดประเทศ โควิดน้อยลงประชาชนใส่ใจสุขภาพดูแลป้องกันตนเองครับ จากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในห้วงหลายปีที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยรวมถึงจังหวัดยะลา ซึ่งปัจจุบันมีแนวโน้มผู้ติดเชื้อลดลง ชาวยะลายังคงให้ความสำคัญต่อการดูแลสุขภาพตนเองด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยทำให้การซื้อหาหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือยังเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ส่วนร้านขายยาได้สั่งซื้อหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือมาไว้จำหน่ายอยู่ตลอดเวลา และไม่ขาดแคลนหรือลดลงแต่อย่างใด ในขณะที่ราคาหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ได้ปรับตัวลดลงทำให้ประชาชนหาซื้อได้ง่ายขึ้น และเข้าถึงบริการร้านยาได้มากขึ้น นางสาวมานิดาพฤษเสถียรเภสัชกรร้านสารพันยาเขตเทศบาลนครยะลาบอกว่า ตอนนี้สถานการณ์โควิดในจังหวัดยะลาก็ได้คลี่คลายลงมาก แต่ก็ยังมีอยู่บ้าง ส่วนทางด้านหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์ทางรัฐบาลยังคงสนับสนุนให้ใช้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ไปในที่สถานที่ปิดคนพลุกพล่านเราควรสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อครับ
หลังจากนี้นะคะ รัฐบาลก็จะเริ่มรับนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่ยังคงต้องมีความระมัดระวัง ดูแลป้องกันสุขภาพตนเองในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดีเลยค่ะ รวมถึงระมัดระวังดูแลนักท่องเที่ยวที่เข้ามา เพื่อไม่ให้มีสถานการณ์ในประเทศที่ลุกลาม ต่อจากนี้ไปโควิดก็ค่อยๆจัดจางลง จนกลายเป็นโรคประจำถิ่นไป แต่อาจจะใช้เวลาซึ่งมากน้อยแค่ไหนนั้น เราก็ไม่สามารถรู้ได้ค่ะ และสำหรับที่ร้านนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ป้องกันตนเอง ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยเจล หรือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ในขณะนี้นะคะก็มีจำนวนเพียงพอ ส่วนประชาชนคนที่มีการดูแลตนเองอย่างต่อเนื่อง จะมาซื้อใช้ตลอดทั้งของหน้ากากอนามัย M9 รวมถึงเจลแอลกอฮอล์ซึ่งทางร้านนะคะก็จะมีให้เลือกใช้ตามความเหมาะสม และไม่อันตรายสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ
อย่างไรก็ตามทางจังหวัดยะลาสำนักงานสาธารณสุขยะลายังคงให้ความสำคัญกับการป้องกันโควิด โดยขอความร่วมมือประชาชนให้สวมใส่หน้ากากอนามัยในขณะที่เข้าไปในสถานที่ปิด พร้อมทั้งรณรงค์ให้ประชาชนฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดมีแนวโน้มที่ดีขึ้นก็ตาม แต่โควิดก็ยังคงอยู่รวมไปถึงเตรียมความพร้อมเป็น Medical Hub หลังจากที่จีนเปิดประเทศเมื่อวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมา เพื่อรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาครับ